พี่ย่องไปก่อนพี่
หัวมันอยู่คานนี่ระบาย หัวมันอยู่คานตรงนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวบันไดจะกลางตรงนี้ บันไดจะกลางเป็นรูปตัวเอตรงเสา เห็นไหม
โค้ดงูไปก่อนนะเดี๋ยวโค้ดพี่โยวิ่งมา
แสงมันเข้าปะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
มัน
เห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นลิ้นมันละ
เอา มันเอาหัวลงมาทางโน้นแล้วฮะ
มาดูวิธีการรับแจ้งมาเป็นงูเหลือมตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะมาจับมันครับ ดึงหัวไปแล้ว
ใช่
โอ้โหหันหน้ามาทางนี้พอดี
มันหันหน้าไปทางนั้นพอดี
ครับไม่เป็นไรครับใจเย็น
ตัวจะเป็นพวก โอ้มันหนักมากเลยทีเนี้ย
ไม่ใช่ปัญหาครับ
ตัวมันหนักมาก
ยก
ตัวมันใหญ่
หลีไปทางโน้นเลยหลีไปทางโน้นเลย
อ๋อทำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาโอ้โห
ใหญ่
4 เมตรกว่า
ผมว่าสัก5 เมตรได้
กว่า4 เมตรแน่โอ้
ไม่เป็นไรครับใจเย็นครับเดี๋ยวมันต้องมา
พี่โอกลองโค้ดนะ
โคตรเลยโคตรเลยต้องหาเรื่องราวอยู่
พี่โยอธิบายนิดนึงได้ไหมคะว่า
ครับ อันนี้เป็นงูใหญ่มาก4 กว่าผมว่า4ต้องมี4ขึ้น คือมันมาดักเนี่ยน่าจะมากินแมว นะครับมาหาแมวกินคือมารอเพราะฝั่งนู้นมันเป็นป่าครับ ใจเย็นครับเดี๋ยวต้องตามมือมา
แล้วสำหรับ งูที่อยู่บนขื่อนี้พี่โยใช้วิธีจับยังไงบ้างคะ
เราจะใช้มือค่อยๆครับใจเย็นแต่มันต้องมีประสบการณ์นะครับไม่งั้นจับไม่ได้ เพราะว่าพวกนี้เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรง และจังหวะถ้าเราพลาดปุ๊บเราอาจจะถูกมันกัดได้ เพราะฟันมันคมมาก
เอามา
มันพยายามจะล็อกครับ เราจะไม่ให้ล็อก
อันนี้เป็นงูอะไรคะ
งูเหลือมครับงูเหลือม4 เมตรขึ้น ตรงนี้ครับ
ตัวผู้ด้วย
ตอนนี้คือพี่โยได้จับปากมันไว้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ผู้หรือเมียเห็นอวัยวะเพศอยู่
ได้ครับผมได้หัวมันแล้วตั้งแต่ทีแรกครับ สบายครับ
เห็นแล้ว
แต่ตอนนี้มันพยายามที่จะ หาจุดล็อก ผมพยายามที่จะเอาชนะ ในส่วนที่มัน
น่าจะประมาณกี่โลอะคะ
มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ สำคัญนะตัวนี้น้ำหนักผมว่าน่าจะมี20 โลขึ้น ได้ครับ จบละ ได้ครับ นี่มีแต่20 โลไว้สบายครับ
อ่ะงั้นถามหน่อยพี่โยงูที่ได้เป็นงูอะไรน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
เป็นงูเหลือมครับความยาวประมาณ4 เมตรครึ่งน้ำหนักน่าจะผมว่าน่าจะมีแต่20 โลเพราะอ้วนมาก
อืมพี่โยใช้วิธีจับอะยังไงบ้างคะอธิบาย
การจับทั้งงูอยู่บนขืนเนี่ยปกติถ้าเราใช้ไม้เนี่ย ปัญหาที่ตามมาคือ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะล็อกกับคาน แล้วจะเอามันลงยากมากแต่นี่เราใช้วิธีคือ ดูจังหวะครับอาศัยจังหวะ ในการจับแล้วค่อยๆสอดเอามือล็อกหัวมันให้ได้แล้วค่อยๆถอนมันลงมา อย่าให้มันล็อกกับคือครับ ซึ่งมันเป็นงานที่ เอาเรื่องอยู่ครับต้องเอาจังหวะจริงถ้าเราพลาดไม่งั้นมันก็แล้วเวลาตอนที่เราดึงลงมาเนี่ย ต้องดูด้วยครับไม่งั้นเนี่ยมันจะล็อกมาล็อกตัวเรา มันเป็นปัญหาครับถ้าล็อกตัวเรานี่คือเรา ถือว่าเราพลาดเหมือนกันเป็นสองจังหวะ
อืม
พอถ้าได้ไปแล้วเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยได้แล้วครับจบปฏิเสธเขาครับ
อืม
ใหญ่มากครับ
ถ้าคนทั่วไปที่เขาเจองูเข้ามาในบ้านนี่เขาควรทำยังไง
จริงๆต้องแจ้งฮะอย่าจับเองดีกว่าเพราะว่าอันตราย เพราะงูขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้ถ้าไม่มีประสบการณ์ไม่มีทักษะในการจับจริงๆอันตรายมากครับ
โอเค เดี๋ยวอยากหลังจากนี้พี่ทำอะไรต่ออะคะ
ครับเดี๋ยวรวบรวมครับจับเสร็จแล้วก็ใส่กระสอบกลับแล้วก็ไปรวบรวมพักไว้ที่ดับเพลิงบางเขนครับเพื่อ นำส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป
ได้ค่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
แน่ๆแต่แม่มันอ้าปากโอ้ยเขี้ยวมัน
ขอโทษ ขอโทษ
ลืมดูไปยั่วมันมาให้เดินเข้าตัว
สิ่งที่ต้องปฏิเสธครับนี่ข้อแรกครับขึ้นไม่ได้ครับถ้าข้อนี้ขึ้นจบ
ยังไงยังไงนะคะพี่โย
อ๋อ
ข้อแรกขึ้นปุ๊บมันจะบล็อกผมทันทีเนี่ยอย่างเงี้ยมันพยายาม
ขอ
อ๋อ
ครับพยายามทำถูกงอเราต้องปฏิเสธครับ
พยายามจะเอาข้อแรกขึ้น
ไม่ให้ข้อแรกมันขึ้น
อ๋อ
ครับ
นี่ข้อแรกห้ามขึ้น
ครับนี่
โย
เออเองไหวไหม
ได้พี่ใส่ยังได้
หนูถ่ายคนดูให้หน่อย ถ่ายคนดู
เดี๋ยวพี่นั่นฮะได้พี่ได้อยู่
แน่นอนจริงๆ
หนูแบกแล้ว
ถุงถ้ามาคนเดียวครับต้องใช้เทคนิคอยู่เหมือนกัน สำคัญครับเพราะมันเป็นงูค่อนข้างที่เป็นงูขนาดใหญ่
แล้วเราจะใส่ไหวเนี่ยตัวมันใหญ่กว่าถุงอีกนะเนี่ย
ไหวครับ
ถุงนี่คือต้องใส่ยังไงบ้างอะพี่ต้องใส่ไงเข้า
นี่ครับเราใช้วิธีการนี้ครับ
อ๋อให้มันเลื้อยไปเรื่อยฮะ
ใช่ครับเพราะงูมันจะวิ่งเข้าหามือครับ ถ้าเรามาคนเดียวนะครับ
ขอไปถ่ายดู
มันจะวิ่งเข้าหามือฉะนั้นตอนนี้หัวมันอยู่ในกระสอบแล้ว นะครับใจเย็นครับ
อันนี้คือพี่เอาขาทับ
ใช่ครับเพื่อที่จะเอาตัวมันใส่ครับ
คือวิธีการเอางูใส่ถุงคือต้องใส่หัวเข้าไปก่อนหรือว่ายังไง
ใช่ครับ สำคัญนี่ตอนนี้คือเราคนเดียว
อืม
นะครับวิธีการอย่างนี้ถ้าเรามาคนเดียวเนี่ยไม่มีคนช่วยครับเราต้องเอาหัวเข้าไปใส่ข้างในเพื่อ
ไม่ช่วยเขาดิ
พวกนี้มันจะวิ่งเข้ามาหาข้างใน
ยกไหวไหมล่ะเราอะ
นะครับ ส่วนที่เหลือนี่เราค่อยๆถอน
ทิ้งไป
มันเข้าไป
แน่ไม่เบานะเราอะ เดี๋ยวนี้มาดูท่านี้แบบท่าเลื้อย
<laughs>
ผ่านมาตัวใหม่
ไม้ละรวมเก่าไม้เก่า
มันจะยากนิดนึงครับกระสอบเราใบเล็ก
ใช่
นะครับ
ผมว่ามันใบเล็กกว่างูเยอะเลย
นะครับ แต่ลองดูครับเราต้องเอาให้ได้
เชือกป่ะดูสิมีเชือกป่ะ
พี่โยคะสองมือไป
ได้ครับ
พี่โอตัดมันครึ่งไหมครับ
ฮะ
ตัดมันออกครึ่ง
เดี๋ยวจะหักมันครึ่งนึงครับ
เฮ้ยใจเย็นนะ
มันไม่ยอมเข้า
โอกาสเจองูตัวใหญ่ๆแบบนี้บ่อยไหมคะพี่
โอ้โหเดี๋ยวนี้ยากครับเพราะว่าเรา พื้นที่ที่มันอยู่ก็น้อยลง
อืม
ลักษณะของการจับด้วยครับมัน ถูกจับบ่อยครับ
อืม
พอจับไปบ่อยเนี่ยงูมันหายไปจากระบบเยอะนะครับ
เราแข่งกันจับ ที่ออกแล้วนะ ต้องหนักจริงนะ
จะเสกมันเข้าไปครับ
จะเสกเข้าไป
ครับผม
พยายามกดมันก็เหมือนเนี่ย
ใกล้ถึงจุดสุดท้ายแล้ว
เชือกใช่ ม้วนไปเป็นเชือกเลย โอ้โห
เดียวครับ
เจ็บตบมือให้เลยฝีมือ
มากันเดินไปเลยพี่
เชือกขาด
แบกบันไดไปได้ครับ
เดี๋ยว เชือกขาดเดี๋ยวไปขออนุญาตนะครับ
อันนี้ จะเก็บแจ้ง